โอ้โหล่วงครับยิงเฉล็กมั่งยิงเฉล็ก โอ้โหเฉล็กไม่ล้ม ครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Earth Toys นะครับวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวเป็น ปืนยิงหนังสติ๊กนะครับ Shooting นะครับ TM 2307นะครับสีแดงนี่อันนี้ขอบอกว่าความคุ้มก็คือราคาแค่69 บาทโอ้โหอย่างคุ้มนะครับนี่เปิดมาเงี้ยนี่ นะครับปืนยิงหนังสติ๊กไม่ได้ยิงแค่ลูกเดียวนะครับยิงรัวๆเลยนี่เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดู นี่แล้วก็ใน กล่องเขาแถมนี่มาด้วยหนังกระติกครับเยอะเลย ยิงได้เป็นสิบสิบลูกเลยนะครับนี่วิธีการใส่ก็ใส่ลงไปนี้ครับแล้วก็ใส่อย่างนี้ ปึ้ง นี่ แล้วก็เอามาอีก ใส่ไป ปึ๊บแล้วก็เอามือหมุนใส่ต่อบรรจุได้หลายนัดเลยนะครับยิงกันมันแน่นะ นี่ โอ้โห สำหรับน้องๆหนูๆนะครับถ้าจะเอาไปยิงกันเองเนี่ยให้ระวังด้วยนะครับ นี่เราใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็สะบัด นี่ ลองยิงดู โอ้โหล่วงครับยิงเฉล็กมั่งยิงเฉล็ก โอ้โหเฉล็กไม่ล้ม เอาหมดแล้วเดี๋ยวเติมลูกก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง เอาใหม่ยิงอีก ใช้ได้เลยนะครับ69 บาทถือว่าคุ้มมากนะครับ เอาไปยิงเล่นกันได้นะครับ จบแล้วนะครับใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ